ก็เป็นตัวท็อปของบ้านแกอีกตัวหนึ่งเป็นลูกขุนของแกพ่อเขาจะน้ำหนัก 6.5 โล
อุ้มเลยครับ อ้นนะครับ ตัวนี้กี่โลนะพี่
ตัวนี้ 3.9 ครับถึง 4 โลประมาณนี้ครับ
ครับครับ
10 เดือน
2 เดือนเนาะ
ประมาณนั้นครับประมาณ 2 เดือน ก็หย่านมก็ประมาณ40 วัน 45 วันหย่านม ครับแล้วก็
ครับสวัสดีครับผมบ่าวอีสานขนานแท้นะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับการเลี้ยงอ้นนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ 4.5 กิโลนะครับ อยู่กับพี่ลุงเนาะพี่ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คืออ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้คือตัวอ้นนะครับ
น้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้5.4 กิโล
5.4 กิโล
5.4 กิโลครับ
ถือว่าใหญ่สุดหรือยังครับ
ยังครับตอนนี้ใหญ่สุดที่เคยเห็นมาที่ใหญ่สุดที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เห็นก็ประมาณ 7.5 กิโล
7.5 กิโลเนาะ
ใช่ครับก็คือเป็นสายของครูบอยที่นำเข้ามา
ครับ
ใช่
อายุเขานี่คือ เดทเลทแล้วประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุอยู่ได้ถึง 7-8 ปี
7-8 ปีเนาะ
ใช่ครับ
ไอตัวนี้กี่ปีครับ
ตัวนี้เพิ่งจะ13 เดือนก็คือ 1 ปีกับ
โอ้
1 เดือน
อันนี้คือ1 ปีนะ
ใช่ครับ 1ปี
ถ้าเกิดว่า7-8 ปีมันจะใหญ่มากเลย
ก็คือจริงๆแล้วเขาจะหยุดเจริญเติบโตเมื่อ2 ปี
โอ
ประมาณนี้
้ ก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง
ใช่ครับก็ยังใหญ่ได้อีกครับ
ไอการเลี้ยงอ้นนี่คือมันเลี้ยงคล้ายๆพวกหนูพวกอะไรไหม
เลี้ยงคล้ายกันเลยครับเลี้ยงใส่วงบ่อเหมือนกันเพียงแต่ว่าไม่ต้องให้น้ำเพราะว่าพวกนี้เขาจะกินพวกข้าวโพด
ครับ
อ้อยแล้วก็ไผ่เป็นหลัก
อาหารของเขานะ
ครับอาหารของเขาแล้วก็เสริมด้วยเป็นอาหารเม็ดพวกอาหารแมวอาหารหมาอย่างนี้ด้วยครับผม
ไผ่นี่คือ
เป็นไผ่สดครับได้ทุกชนิดเลย
ต้นไผ่นะ
ใช่ครับ
ต้นไผ่ที่เรา
เป็นลำไผ่
ทำเป็นบ้านนี่นะ
ใช่ครับ
แข็งๆนี่เขากัดได้นะ
กัดได้ครับ
โอ้
กัดได้
พี่เลี้ยงมานานหรือยังครับ
ประมาณสัก2 ปี
2 ปี
ใช่ครับ
พี่เลี้ยงเพื่อความรักความสวยงามหรือว่าเลี้ยงเพื่อการค้าครับ
เพื่ออนุรักษ์ด้วยแล้วก็ขยายพันธุ์แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนในกลุ่มด้วย
โอ
ใช่ครั้บ
ครับ
ตอนนี้ก็มีเกษตรกรอย่างเลี้ยงหนูนะครับแล้วก็คนที่ชอบมาขอแบ่งไปทำสายพันธุ์
อืม ครับตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ตัวนี้ชื่อเจ้าเป๋นะครับ
เจ้าเป๋เนาะ
ใช่ครับ
อืม
พ่อเขาน้ำหนัก 6.5 กิโลครับ นะครับพ่อเขาชื่อเจ้าขุนนะครับก็เป็นอ้นทางจังหวัดตากนะครับได้มาจากจังหวัดตากชื่อ
ครับ อืมทางจังหวัดตากเนาะ
ใช่ครับ
ผมถามหน่อยว่าอ้นนี่คือ แรกๆเลย ไปบ้านเขาคือที่อยู่อาศัยเขา
เขาอยู่ในรูครับตามรูตามในดินใต้ดินนะครับ
เป็นดิน
ใต้ดินใช่
ตามป่าตามเขาไหมหรือว่าไงอ๋อ
ใช่ครับตามป่าตามเขาที่ เขาจะอยู่เพื่อกินรากไผ่
ครับ
ใช่ เพราะว่าคนไทยหลายคนครับยังไม่รู้จักยังไม่เคยเห็นเลยว่าเอ้ยอ้นเป็นตัวยังไง
อืม
ใช่ บางทางอีสานนี่จะน้อยมากที่จะเห็นเพราะว่าส่วนใหญ่จะมีทางภาคกลางเหนือใต้นะครับ
ครับ อืม ครับอ้นนี่มีกี่สายพันธุ์พี่
จริงๆมีอ้นเล็กอ้นกลางอ้นใหญ่เลย นะครับก็จะมีตามน้ำหนักของเขาแล้วก็อ้นใหญ่เนี่ยเขาก็จะแล้วแต่ว่าอยู่ในพื้นที่ไหนว่าพื้นที่ไหนจะตัวใหญ่
เหรอครับ อืม โห
ใช่ครับ ก็ถ้าใหญ่สุดก็น่าจะเป็นภาคกลางแล้วก็เหนือ
อืม
ที่เจอครับใหญ่
เลี้ยงยากไหมครับ
ๆเลี้ยงยากไหมไม่ยากพี่ก็ ไม่มีกลิ่นเหม็น
อืม
เพราะเขาไม่กินน้ำ
ครับ
จะระวังเรื่องเดียวก็คือเรื่องของความร้อนเรื่องฮีทสโตรกเท่านั้นเอง
ครับ อืม
ใช่แต่ว่าก็การขยายพันธุ์เนี่ยก็ยังทำได้น้อยอยู่
ครับ
ใช่ครับ
อาหารหลักๆของเขาคือ
ไผ่
ไผ่
อ้อย
อ้อย
ข้าวโพดครับ
ข้าวโพด
ใช่ครับฝักข้าวโพดสดเลยหรือว่าข้าวโพดแกะก็ได้
อืม ครับ
แล้วก็มีพวกอาหารเม็ดก็เป็นพวกอาหารนมหมูอาหารแมวอาหารหมาได้หมด
ได้หมด
ใช่ครับ
อืม แล้วคือเราเลี้ยงนี่พ่อพันธุ์นี่คือ กี่ปีครับสามารถผสมได้
อ้นเนี่ยทั้งตัวผู้และตัวเมียเนี่ยผสมได้เมื่ออายุ1 ปีแล้ว
1 ปีเนาะพร้อมผสม
ใช่ครับถึงจะติดใช่ครับถึงจะพร้อมผสมแต่ก็บางตัวเนี่ยตัวเมียยังไม่พร้อมหรือว่าเนี่ยก็จะอาจจะถึง2 ปีหรือ3 ปีมันต้องอยู่ที่ความพร้อมของตัวเมียด้วย
ที่หลักก็คือว่า เขาผสมติดยากไหมหรือว่าใน1 ปีนี้คือเขาให้ลูกได้ยากไหม
เขาจะ3 เดือนครั้งหนึ่งแต่ว่าต้องอยู่ที่ว่าตัวเมียเนี่ยมันจะติดครั้งไหนเพราะครั้งแรกเนี่ยสำคัญที่สุดคืออ้นเนี่ยมันจะผสมครั้งแรกเนี่ยติดยากมาก
3 เดือน
ใช่ครับแต่ถ้าติดแล้วปุ๊บเนี่ยนับไปเลย45 วันเขาจะคลอดลูก
โอ
45 วันถึง 60 วันไม่เกินนี้สำหรับอ้นสาว
้ ครับ
ใช่ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ยอย่างอ้นสาวเนี่ยบางตัวจะไปติดเมื่อ15 เดือนเมื่อ16 เดือนหรือว่าเมื่อ2 ปีก็ได้ครับอันนี้เราบอกไม่ได้
อืม ครับ คือการให้ลูกของเขาก็ ค่อนข้างห่างเนาะ
ค่อนข้างห่างครับก็เขาจะเลี้ยงลูกประมาณ เมื่อตั้งท้องกับเลี้ยงลูกกับประมาณตีไปเลย3 เดือนนะครับตั้งท้อง45 วันแล้วก็เลี้ยงลูก45 วันแล้วเราก็พักเขาอีกประมาณ15 ถึง 20 วันแล้วเราค่อยผสมเขาใหม่
โอ้
ใช่ก็ออกลูกครั้งหนึ่งก็1 ถึง 8 ตัว ประมาณนี้เขาจะไม่ค่อยอยู่นิ่งบางตัวก็จะแบบอุ้มบ่อยๆเขาจะนิ่งหน่อย
ครับ
ใช่
ไอ้ตัวนี้ถือว่าเชื่องไหม
ตัวนี้ถือว่าเชื่องนะเพราะผมได้มาไซส์นี้เลย อ้นที่ไม่เชื่องนะพี่ถ้าอุ้มอย่างนี้อุ้มจะไม่ได้เลยจะขู่จะอะไรเงี้ยอันนั้นคืออ้นที่ไม่เชื่อง
โอ้ ครับ
ใช่
โอ้ฟันเขาจะอย่างนี้เลยเนาะ
ฟันอย่างนี้เลยคนบางคนเขาจะกลัวนะครับถ้าไม่รู้จัก
ครับ
<laughs> เพราะว่าฟันเขาค่อนข้างใหญ่มาก
อันนี้เขาเรียกว่าอ้นในหน้าแดงหน้าขาวเรียกว่ายังไง
เป็นอ้นใหญ่ครับหน้าแดง
หน้าแดงเนาะ
ใช่ครับ
อ้นใหญ่เลย
อ้นใหญ่ครับ
อืม
แต่อ้นใหญ่ที่เป็นหน้าขาวก็มีครับก็ตอนนี้ก็คือทางกลุ่มทางเราได้ทำการพัฒนาได้เลี้ยงกันมาจนแบบได้สีสัน
อืม มันไม่อยู่เฉยเลย
มันไม่อยู่เฉย
ไอ้ตัวนี้คือผมถามหน่อยว่า ถ้าสมมุติว่าตีเป็นราคา
ครับ
เท่าไหร่
ก็ถ้าขนาดน้ำหนักนะครับก็น่าจะ10,000บวกนะครับราคาน่าจะ10,000บวกแต่ว่าทีนี้มันก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วยที่นำเข้ามา
ตัวนี้กี่กิโลครับ
ตัวนี้5.4กิโล
5.4 10,000 บวก
10,000บวกครับราคาที่10,000บวกในกลุ่มที่ซื้อขายกัน
แล้วก็อยู่ที่สายพันธุ์ด้วย
อยู่ที่สายพันธุ์แล้วก็เราเลือกอย่างตัวนี้ที่เราเลือกเพราะว่าเป็นสายพันธุ์ของฟาร์มครูบอยที่นำเข้ามาก็ค่าตัวจะสูงนิดนึงแต่ว่ามองแล้วว่ามันคุ้มเพราะว่าตอนนี้คนติดตามตัวนี้เยอะมากคืออยากได้ลูกมาเยอะมาก
ครับ ถ้าสมมุติว่าลูกเขาเอา1 เดือน
ครับ
ยังไง
ตอนนี้จำหน่ายอยู่ถ้าเป็นอย่างลูกเจ้าเป๋นี่จำหน่ายอยู่
ค่อนข้างเป็นราคาเนาะ
แต่ ค่าเป็นราคาครับเพราะว่าตอนนี้อ้นใหญ่จะทำยากนิดนึงทีเพราะว่าน้ำหนักเขาค่อนข้างเยอะจะทับติดยากหน่อยนะครับราคาก็จะสูงนิดนึงแล้วก็อย่างต้องดูพ่อแม่พันธุ์เป็นหลัก
อืม อืม ครับ
ใช่
คือว่าของพี่นี่เลี้ยงนี่มันเจอปัญหาอะไรไหมที่มันป่วยมันอะไรไหม
ส่วนใหญ่จะต้องระวังเรื่องท้องเสีย
ครับ
ครับท้องเสียกับอากาศร้อนคือท้องเสียเนี่ยเกิดจากข้าวโพดนะครับเวลาเราให้อย่างเงี้ยการให้อาหารหรือว่าข้าวโพดอะไรเงี้ยครับบางทีเขา
อืม ครับ
เจอข้าวโพดที่มัน เสียเราก็ต้องดูให้เขา
อืม
ครับแต่ถ้าเกิดว่าสองส่วนใหญ่จะมีแค่สองเรื่องนี้โรคอะไรอย่างอื่นไม่ค่อยมี
อืม
นะครับ
ของพี่ชื่นชอบเนาะ
ครับก็ชื่นชอบด้วยแล้วก็เรามองเห็นว่าเป็นอาชีพเสริมได้ด้วยครับเพราะเราทำงานประจำอยู่แล้ว
เอามาเลี้ยง
ครับตัวนี้5 โลกว่า
5 โลกว่า
ก็เอามาไซส์นี้เลยครับบางคนบอกเอ้ยมันต้องเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆไหมถึงจะเชื่องจริงๆแล้วเราต้องดูนิสัยเขาด้วยครับบางทีถ้าเขาจะกัดเนี่ยก็เหมือนต่อเมื่อเขาตกใจมากกว่า
อืม ครับ
เขาตกใจเขาระวังภัยมากกว่าแต่อย่างเงี้ยผมก็เอามาจากใหญ่ๆเลยผมก็เอามาจากอย่างนี้เลย
อืมถ้าผมอุ้มก็อุ้มได้ไหม
อุ้มได้ครับแต่ว่าต้องดูอาการเขา
อุ้มได้ เหรอครับ
เดี๋ยวพี่ลองอุ้มพี่ลองอุ้ม
เอาอย่างนี้เลยนะ
<laughs> เนี่ยครับปกติ
อันนี้อ้นนะครับ
ครับเนี่ยพี่เพิ่งมาวันแรกพี่ก็อุ้มได้เลย
อืม เท่าไหร่นะครับเนี่ย
ตัวนี้ค่าตัว24,000 บาท
โอ้ น้ำหนัก 5.4 กิโลนะครับ
<laughs> นะครับ 5.4 กิโล ครับยังใหญ่ได้อีกครับยังใหญ่ได้อีก
อ้นนะครับ ใหญ่ได้อีกนะครับตัวนี้ก็ประมาณ
ครับ
อืมอุ้ยขู่แล้วขู่แล้ว
<laughs> ถ้าเขาขู่อาการเขาจะเหมือนแบบเหมือนหนูอะครับฟู่ฟู่ใส่เลยอันนี้คือปกติยังไม่ค่อยขู่เพียงแต่ว่าจะหงุดหงิดหน่อย
อืม ครับ ของพี่ตอนนี้ก็คือเพาะอยู่เนาะ
เพราะอยู่ครับพยายามทำให้ลูกค้าอยู่เพราะลูกค้าติดตามมาเยอะมากครับแต่ว่าทำไม่ทัน
เออ
ใช่
ก็ถ้าเกิดมีใครสนใจนะครับอยากจะโทรมาปรึกษาว่ากำลังเลี้ยงอยู่คือบางทีอาจจะยังมือใหม่
ครับ ครับ
ก็อยากโทรมาปรึกษามีเบอร์ช่องทางติดต่อไหมครับ
มีช่องทางนะครับ Facebook นะครับเจอชื่อลุงเลยนะครับ
อืม
RUNG นะครับ POPUK นะครับแล้วก็หรือเบอร์โทรนะครับ 0987799118 นะครับ
อืม หรือถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมว่า
ครับก็เข้ามาได้ครับอยู่ที่ประเวศนะครับติดกับนิคมอัญธานีนะครับผม
อืม
เขตกรุงเทพเลยครับผมเข้ามาดูได้ครับเข้ามาศึกษาดูก่อนได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับก็เข้ามาดูก่อนครับสำหรับมือใหม่ไม่ต้องรีบตัดสินใจครับให้ศึกษาก่อนเพราะว่าราคาของอ้นค่อนข้างสูงนิดนึง
ครับผม อืม ครับ
ถ้าเทียบกับหนูนาหรือว่ากระต่ายอะไรพวกนี้นะจะสูงนิดนึงแต่ว่า ก็เข้ามาดูก่อน <laughs> เข้ามาดูก่อน
อืมดูสายตาเขาแล้วมันอันนี้เนาะ
เขาจะขี้ดื้อครับเขาจะขี้ดื้อเขาไม่ค่อยอุ้มเพราะปกติเราไซส์นี้เราไม่ค่อยได้อุ้มกันแล้วเราจะมาอุ้มแบบไซส์เล็กๆหรือว่าลูกเขาอย่างเงี้ยเรายังพออุ้มได้
ครับผม โอ้ ครับผมเอาตัวเล็กมาโชว์หน่อยไหม
เนาะ อ่ะตัวเล็กเนาะ
อืม
อันนี้เป็นไซส์65วัน ประมาณ
อันนี้เนาะ
อันนี้ประมาณ65วันครับเด็กๆใช่ครับ
65วัน อืม
นี่ครับ
คือของพี่ที่เพาะขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
โอ้
ก็ประมาณไซส์นี้
อันนี้เนาะอาหารเขาเป็นยังไงบ้างครับ
อาหารเหมือนกันกับอ้นโตเลยครับตอนนี้ นะครับ
โอ
ให้กินเหมือนอ้นโตเลย
้ ครับ
จะมีแรกๆที่เราต้องให้เป็น เพราะว่าพวกนี้เวลาเขาออกจากแม่เขาแล้วเนี่ยพอเขาหย่านมแล้วเนี่ย เราอาหารที่เราวางไว้ให้แม่เขาเนี่ยเขาก็จะเริ่มแทะเองกินเองกินไผ่แทะไผ่อะไรเหมือนกันกับอ้นใหญ่เลย
ไม่คือเขาอยากจากที่พี่สังเกตคือว่าเขากินนม
เขาจะกินนมก่อน
กี่เดือน
45วัน
ประมาณ
ครับพอหลังจาก45วันแล้วแม่เขาก็ไม่ค่อยให้เริ่มกินแล้ว
โอ
เริ่มจะเดินหนีมั่งเริ่มอะไรมั่งแล้วลูกเขาก็จะเริ่มกินอาหาร
้ เอง
เองใช่ครับ
โอ้
เริ่มฝึกกินอาหารเม็ดเริ่มอะไรเงี้ยครับเอง
อืม
ใช่ อันนี้คือเสียงแทะไผ่ <laughs>
คือไผ่เป็นลำเป็นลำลำนี่นะที่เราให้เนาะ
ใช่ใช่ครับเป็นไผ่สดเลย
เดี๋ยวนะครับ
เป็นแบบ ถอนออกมาได้เลยพี่ถอนออกมาได้เลย
นี่นะ
ครับถอนออกมาได้เลยพี่ ใช่ครับแบบนั้นเลย
อันนี้นะครับคือไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่นะครับเนี่ยที่เราเอาไปสร้างบ้านสร้างกระต๊อบกันเนี่ยครับ
ใช่
เขาสามารถแทะได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ้นเล็กหรือว่าอ้นใหญ่นะครับ
อืม
แทะได้หมด แข็งครับ
แข็งครับแต่ว่าเขาแทะได้
ชอบไหมเขาชอบไหมอันนี้
อันนี้เป็นอาหารหลักเขาเลย
คือไผ่ทุกชนิดไหม
ใช่ครับได้หมด
ได้หมดเลย
ครับขอให้สดอย่างเดียว
ครับผมขอให้สดเนาะ
ครับ ใช่
อืม ไม่น่าเชื่อว่ามันจะแทะเข้าเนาะ
แทะ <laughs> โดนฟันเขา
ถือว่าเริ่มเลี้ยงมา2 ปีเนาะ
2 ปีครับ
อ๋อ
ก็พยายามพัฒนาให้ได้สวยแล้วก็โครงสร้างได้ใหญ่ขึ้นมาอีก
ครับ
ครับ
คือสายพันธุ์หลักๆคือเอามาจาก จังหวัด
ตอนนี้ที่เอามาเลยส่วนใหญ่จะมาจากจังหวัดตาก
จังหวัดตาก
ใช่ครับก็จะมีฟาร์มใหญ่อยู่ที่นั่นก็ฟาร์มใหญ่ก็จะมีสักประมาณสัก เกือบเกือบ100 ตัว
เกือบ100 ตัวเนาะ
ใช่ครับประมาณนั้น
ของพี่ตอนนี้คือมีคนติดต่อเข้ามาเยอะไหม
เยอะครับ <laughs> แต่ว่าเราทำให้ไม่ทัน
ครับ
คือส่วนใหญ่ต้องการเป็นของสายนี้ทั้งนั้นเลยสายของครูบอยทั้งนั้นเลย
โอ
ครับ
้ คือสายนี้มันจะใหญ่เนาะ
ได้ความใหญ่ครับ
อ้นใหญ่นะ
<laughs> ครับ
แค่ปีกว่าก็เท่าไหร่ละ5 โล
ครับ5 โลครับ
อืม
ก็อยู่ที่คนขุนด้วยครับอยู่ที่ฝีมือเราด้วย ก็คืออยู่ที่ความใส่ใจด้วยสมมุติเราได้สายพันธุ์ไปดีอย่างเงี้ยก็ดูอยู่ที่ว่าคนที่ได้ไปเนี่ยมี
โอ้ นุ่มเลย
ได้ครับอยู่ที่ว่าโอ้
อุ้ย อุ้ย อยู่ที่ว่าอุ้ย
อุ้มได้เลยครับอุ้มได้เลย เลี้ยง มันโดดเป็นตัวเล็กมันจะโดดนิดนึง
ไวไวตัวเล็กไว
ไวครับ ตัวเล็กไม่ค่อยได้อุ้มเขา
อันนี้นะครับ อ้น
อ้นนะครับตัวเล็กนะนี่สายเล็กนะครับ
อืม
นะครับก็จะอยู่ที่สมมุติพี่ได้สายพันธุ์ไปดีเนี่ย
ครับ
พ่อแม่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าก็อยู่ที่คนเลี้ยงด้วยว่าเอาดูแลเอาใจใส่ขนาดไหนเรื่องอาหารเรื่องความสะอาดในบ่ออะไรเงี้ยครับ อันนั้นก็คืออันนั้นคือปัจจัยหลักเลย
อืม คือเราไม่ได้ให้น้ำใช่ไหมพี่
ไม่ได้ให้น้ำครับ เราให้เป็นอ้อยแทน
โอ้ คือเขาไม่ได้กินน้ำเลยเนาะ
ไม่กินน้ำนอกจากอากาศร้อนๆหน้าร้อนมากๆเงี้ยเราก็อาจจะใส่น้ำให้เขาได้บ้าง
ครับ
เพื่อว่าคลายความร้อนเพื่อลดการ
อืม
heat stroke ของตัวอ้น
ครับครับ เขาคงจะดูดน้ำจากพวกอาหารที่ว่ามันสดๆเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องกลิ่นเขาจะน้อยมากถ้าเทียบกับพวกกระต่ายพวกอะไรพวกนี้นะครับ
ครับครับ
กลิ่นเขาจะน้อยมาก
ตอนนี้ก็เริ่มเลี้ยงกันเยอะเนาะ
ใช่ครับเริ่มเลี้ยงเยอะมาก
เป็นที่นิยมคือบางคนผมก็เห็นเอาไปเลี้ยงแบบ เหมือนแมวเนี่ยในบ้าน
ใช่ใช่ครับใช่ครับถ้าเราอุ้มทุกตัวแต่นี่คือเราอุ้มไม่ไหว
ในอะไรเนี่ย
<laughs> เรามีเยอะหน่อยเราก็อุ้มเยอะไม่ไหวเราก็อุ้มได้บางตัวใช่ครับ
อุ้มไม่ไหว ตัวใหญ่ก็อุ้มไม่ไหว ไอ้ลูกของมันนี่คือพี่ คอกล่าสุดคือได้กี่ตัว
ข้อล่าสุดได้5 ตัว
ได้5 ตัว
ใช่ครับ
คือมาตรฐานไหมหรือว่าได้น้อยหรือว่าได้มาก
มันจะอยู่ระหว่างช่วง ที่เห็นนะครับมันก็มี1 ตัวจนถึงมากสุดคือ8 ตัวแต่ส่วนใหญ่ก็จะประมาณ3
โอ้
ตัวถึง5 ตัวประมาณนี้
ครับ
ประมาณนี้ครับ
อืม
ก็แล้วแต่แม่บางแม่ที่ให้ลูกดกหรือความสมบูรณ์ของแม่เขาด้วย
อืมอืม
ครับผม
คือเราเอาลงผสมพันธุ์นี้ก็ นานไหมกว่าเขาจะท้องจะอะไร
ผสมพันธุ์เนี่ยเราทิ้งไว้ตอนเราทิ้งให้ตัวผู้ตัวเมียผสมพันธุ์กันเนี่ยปุ๊บแล้วพอตอนเช้าเรามาดูครับเขาจะมีแท่งน้ำเชื้อติดที่ก้นเขาเลย
โอ
ของตัว้เมีย
ครับ
อันนั้นเราก็จับแยกตัวผู้ออกได้เลย
ครับ
ครับแล้วสิบประมาณสัก15 วันเราค่อยเอาตัวผู้มาใส่ดูอีกครั้งหนึ่งดูอาการของตัวเมีย ถ้าตัวเมียเขาอาการแบบหงุดหงิดแล้วไม่ให้ตัวผู้ทับอันนั้นคิดว่าน่าจะติด
อันนี้คือสังเกตอาการท้อง
ก็ สังเกตอาการท้องก่อนครับ
อืม
สำหรับอ้นที่ให้ลูกแล้ว
ครับ
ถ้าอ้นสาวก็จะสังเกตอาการยากหน่อยบางทีก็จะแบบเหมือนจะไม่ให้ทับ แต่บางทีก็เหมือนเนี่ยนมก็ยังไม่ออกเนี่ยอาจจะไม่ติดสำหรับอ้นสาว
อืม อืม
ครับแต่อ้นที่มีประสบการณ์แล้วส่วนใหญ่จะทับครั้งหนึ่งก็จะติดเลย
ครับ
ใช่ก็จะน่ารักครับไซส์ส่วนใหญ่พ่อคนก็จะเอาไปไซส์นี้นะครับไซส์นี้
ในนี้เนาะ
ไซส์นี้
65 วัน
60 วันประมาณนี้50 วันไปแล้วครับ
ตัวหนึ่งประมาณสักกี่ขีดครับเนี่ยพี่
ยังไม่เคยชั่งเลย <laughs> ยังไม่เคยชั่งเลย
ผมว่าน่าจะประมาณสัก4 ขีด
ครับ
3 ขีด4 ขีด
ประมาณนั้นนะครับยังไม่ได้ชั่งตั้งแต่เอามาแล้วก็อ้นเล็กเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการขนย้าย
ครับ
จะดุนิดนึงเวลาบางทีเนี่ยเราอุ้มได้อย่างเงี้ยครับเวลาไปใส่กรงอย่างเงี้ยเขาก็บางทีเขาตื่นกรงไม่เคยอยู่เงี้ยครับเขาก็จะดุ
อืม
อาจจะมีขู่บ้างอะไรบ้างเราก็ต้องไปปรับเพื่อคืออยากให้รู้นิสัยอ้นก่อนก่อนที่จะไปเลี้ยงก็อยากให้ศึกษาก่อน
ครับ อืม ครับ
บางทีได้อ้นเชื่องไปก็จริงพี่แต่บางทีมันดุด้วยการขนย้าย
โอ
อาจจะมีแบบฟู่ฟ้าแบบขู่เหมือนหนูบ้างอะไรบ้างคือเขาตกใจ
้ อืม ก็ตกใจ
ใช่ใช่พอเริ่มนิ่งๆแล้วเขาก็ปกติของเขาอันนี้คือเริ่มเชื่องแล้ว
อืม แต่ตัวนี้ก็คือว่าลูกที่คลอดที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ ครับแต่ตอนที่ว่าพี่เอามาแบบพ่อแม่พันธุ์นี่คือ เอาตัวใหญ่มาเลยว่าไง
เอาตัวใหญ่มาเลยครับ
โอ้
อย่างเงี้ยตัวใหญ่มาเลย ก็กำลังเป็นที่นิยมคอก็มีอย่างฟาร์มหนูอย่างเงี้ยครับเขาว่ามันเลี้ยงใช้วงบ่อเหมือนกัน
ครับ อ่า
คนที่พี่ที่เขาเลี้ยงฟาร์มหนูเขาก็เอาไปเพิ่ม
อืม
เขาพันราคาค่อนข้างสูงหน่อย
แต่ตอนนี้คือมันก็เริ่มหายากเนาะ
หายากครับหายาก
ก็เลยเพาะพันธุ์
ก็เลยใช่ก็เลยมาเพาะพันธุ์มาขยาย
พอเพาะพันธุ์เราเห็นมันน่ารักก็กินไม่ลงอะเนาะ
กินไม่ลงครับคนเลี้ยงส่วนใหญ่ไม่กิน
โทรเข้ามาสอบถามได้เนาะ
ได้ครับได้ครับ
ถ้าเกิดว่าใครที่เลี้ยงอยู่แล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลหรือว่าวิธีการเลี้ยงอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับ อยากได้สายพันธุ์ใหญ่ๆเพิ่มอย่างเงี้ยครับ
เออ ครับ
อืม
ก็ โทรเข้ามาได้นะครับแล้วก็มี Facebook ด้วยนะครับเดี๋ยวจะขึ้น Facebook ให้นะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับพี่ลุง
ครับ
นะครับ สำหรับข้อมูลนะครับดีๆนะครับในการเลี้ยงอ้นนะครับแล้วก็ นำอ้นมาโชว์นะครับความสวยงามนะครับ หาดูได้ยากครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ คือพี่แนะนำได้ไหม
ตัวนี้เป็นอ้นแพนด้าครับ เอามาพัฒนากับอ้นบ้านเรา
ครับ
ก็อยากให้มีสีสันเหมือนของเขาครับสวยอันนี้ราคาค่อนข้างสูงณตอนนี้นะครับสูง
อันนี้อ้นแพนด้าเนาะ
ครับผมอันนี้คู่หนึ่ง65,000 บาท
อันนี้นะ
ใช่ครับ
60,000นะ
ใช่ครับ
โหดูครับ
ต่อคู่นะครับราคาต่อคู่
อ้นแพนด้านะครับราคาต่อคู่นะตัวประมาณนี้ใช่ปะ
ประมาณนี้ครับจะใหญ่ได้อีกครับน่าจะ2 โล
2 โล
ครับ
มองไกลๆเหมือนแมวนะ
เหมือนแมวครับ
ไอ้ตัวนี้ครับพี่แนะนำนิดนึง
ตัวนี้คือเป็นอ้นหนุ่มครับเป็นสายของครูบอยเหมือนกันนะครับเป็นอ้นหนุ่มชื่อ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ชื่อเจ้าโอ้นี้หลับลึกเลย <laughs> ตัวนี้ ชื่อเจ้ายังไม่ได้ตั้งชื่อเลยเพิ่งนำเข้ามา10 เดือนน้ำหนัก4 กิโลนะครับเป็นอ้นสายครูบอยเหมือนกันเป็นลูกของเจ้า
โอ้
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าอาสา
ครับ
จะให้ลูกค่อนข้างหน้าตานวลๆนิดนึงสีจะนวลนวลนิดนึงไม่เหมือนของเจ้า เป๋เมื่อกี้นี้เขาจะให้ลูกหน้านวลๆนิดนึง
ครับครับ ตัวนี้นวลเนาะ
ตัวนี้ออกจะนวลนิดนึงเพราะอ้นจะมีหลายสีมากแต่ก็จะใหญ่ครับตัวนี้4 โลแล้ว10 เดือน4 โลครับกว่าจะผสมได้จะน่าจะได้สัก 4.5
ส่วนมากแล้วลูกค้าที่ว่าถามนี่คือเขาจะถามในลักษณะไหนแบบ
แล้วแต่ลูกค้าชอบครับเพราะว่าอ้นมีห้ลายลักษณะ
โอ
ใช่ใช่บางทีก็ชอบใหญ่บางทีก็ชอบแบบหน้าดำๆบางทีก็ชอบแบบสีนวลๆแบบนี้ครับ
ครับผม
นี่แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย นี่ อันนี้10 เดือน
10 เดือนเนาะ
10เดือน 4 กิโล 3.9 ถึง 4ครับประมาณนี้ก็โอเคครับสำหรับน้ำหนักเขาเนี่ยครับอาหารหลักเขาก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีอ้อยมีข้าวโพดมีไผ่
ครับ
แล้วก็มีอาหารเม็ดบ้างเสริมบ้าง ครับ
กำลังแทะไผ่อยู่นะครับอยากอร่อย ตัวนี้ชื่ออะไรพี่
ตัวนั้นชื่อเจ้าจอมครับ
เจ้าจอมเนาะ
ครับนำเข้ามา ตอนนำเข้ามาน้ำหนัก5 กิโลครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณสัก15 เดือนได้ครับ
15 เดือน
ใช่ครับเป็นอ้นตัวเมียเพศเมีย
ครับ
15 เดือน
คือเราจะแยกบ่อหนึ่งตัวหนึ่งบ่อหนึ่งตัวหนึ่งเลยเนาะ
ใช่ครับนอกจากเวลาเราจะปล่อยผสมเท่านั้นเราจะให้อยู่คู่กัน
ครับ
ตัวนี้คือเจ้าสิงโตเนาะเดี๋ยวจับให้ดูดีกว่า เจ้าสิงโต
ตัวนี้เจ้าสิงโต
เจ้าสิงโตก็เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของที่บ้านนะครับ
ครับ
นี่ครับหน้าเขาจะฟู เจ้าสิงโตตัวนี้ใช้เป็นพ่อพันธุ์หลักอยู่นะครับ
ครับผม
ก็ นี่ตัวนี้ก็คนตามเยอะมากเพราะให้ลูกค่อนข้างสวย
ครับ
ตอนที่นำเข้ามาก็ 4.6 ครับ แต่อ้นเนี่ยเมื่อผสมไปแล้วเนี่ยน้ำหนักเขาจะ drop ลงมานิดนึง ใช่ก็
ที่บอกว่านำเข้ามานี่คือเอาเข้ามาจากต่าง
เอาเข้ามาจากจังหวัดตาก
โอ
ครับผม
้จังหวัดตาก
ครับ
นึกว่าเอานำเข้ามาจากต่างประเทศ
<laughs> ไม่ใช่ครับอ้นบ้านเราครับแต่ว่า
โอนมาเราเนาะ
ใช่ ก็นำเข้ามาก็น้ำหนักตอนเอามาก็ 4.6 กิโลครับ
ครับ
4.6
ระวังแค่อากาศร้อนเนาะ
ใช่ครับหลักๆก็อากาศร้อนกับเรื่องอาหารครับ
อืม ครับ
อาหาร
น้ำมันนี่ไม่ได้เราไม่ได้ให้เขาเนาะ
ไม่ได้ให้เลยครับถ้าอากาศแบบนี้ไม่ต้องให้อากาศแบบเย็นๆอย่างนี้ไม่ต้องให้
อืม
จะให้เมื่อตอนเมื่ออากาศร้อนจัดๆอย่างครับช่วงบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนจัด
ของพี่เคยเสียชีวิตบ้างไหม
ๆมีครับมีครับใช่ครับเพราะว่าร้อนมากครับ
มีเนาะ อ๋ออากาศมันร้อนใช่ไหม
ตอนเรา ใช่ตอนเราเริ่มเลี้ยงใหม่ๆแล้วต้องเรายังไม่รู้ครับ
อืม
ก็มีไปหลายตัวเหมือนกันครับ2-3ตัว
สองสามตัวเลยนะ
<laughs> เยอะเหมือนกันถ้านำเข้ามาแต่ละตัวก็หลักก็แพงหมดนะครับ
ครับ
ราคาค่อนข้างสูง
อืม ผมเองก็เพิ่งเห็นตัวเป็นๆนี่แหละเคยเห็นแต่ในรูปนะ ใหญ่มากเลย
ใหญ่ครับเพราะว่า จะเอาเข้ามาต้องคัดครับต้องคัดเข้ามาเพราะว่าพื้นที่เราค่อนข้างจำกัดเนาะแล้วก็เอาเข้ามาต้องค่อนข้างใหญ่นิดนึง
โอ้โหฟัน
บางคนเห็นก็จะกลัวครับว่าเห็นฟันเขา ดูเขาแทะ จริงๆก็อุ้มได้ทุกตัวเลย
ครับ
อุ้มได้หมด
อืม สุดยอด อุ้มได้ทุกตัวไหมเดี๋ยวผมลองอุ้มดูบ้าง
ได้ครับได้ครับแต่ต้องรู้ลักษณะพี่เดี๋ยวผมจะบอกวิธีก่อนนะครับบอกวิธีก่อนพี่ต้องจับหางขึ้นพี่จับหางขึ้นก่อนครับจับหางขึ้นแล้วก็ช้อนใต้อันนี้เขา
พี่จับให้หน่อย โอ
ค้รับต้องรู้วิธีจับนิดนึง
ครับ
นะครับ เขาจะได้ไม่ตกใจ
ถ้าเกิดกัดได้เห็นเลือดไหม
ถ้าเกิดกัดนี่ก็เห็นเลือดเลยครับ <laughs> เห็นเลือดเลย
เอาพี่ถ่ายผมหน่อย
อ่า
ก็ประมาณนี้แหละถ่ายตรงนี้
ที่จับหางขึ้นมาเลย แล้วช้อนนะครับจับดึงขึ้นเลยพี่จับดึงขึ้นเลยไม่ต้องกลัวแล้วก็ช้อนคางเขาเลยครับนั่นแหละครับ เนี่ยครับ
อ้นนะครับ ตัวนี้กี่โลนะพี่
ตัวนี้ 3.9 ครับถึง 4 โลประมาณนี้ครับ
ครับครับ
10 เดือน
โอ้พอแล้วพอแล้ว โอเคครับ